ค่ะมื้อนี้ยายกอชาแนลพาท่านผู้ชมมาที่สวนทุ่งทองคำบ้านหนองอ่าง ตำบลกำแพง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่หน้าอ่าสวนทุ่งทองคำนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารสวนทุ่งทองคำคุณเสกสรรศรีรินที่ให้ยายกอชาแนลได้เยี่ยมชมและถ่ายทำคลิปวิดีโออ่าค่ะ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ ผมชื่อเสกสรรศรีลินครับ เป็น ผู้บริหารสวนทุ่งทองคำตรงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ ค่ะ เมื่อท่านผู้ชมมาถึงอ่าสวนทุ่งทองคำท่านผู้ชมจะเจอกับอ่าทางเข้าที่เต็มไปด้วยต้นอินทผลัมเต็มเลยค่ะ สองข้างทางจะมีอินทผลัมสุกและอีกช่องทางหนึ่งก็คืออ่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์น้ำเต้าที่ ที่มีน้ำเต้า อ่าเต็มอยู่ข้างบนทั้งด้านข้างนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
One hundred ค่ะ one hundred อ่า
อ๋อ
one kilogram one hundred เอาไปเข้าฟิตค่ะจะได้เหมือน
โอ้มีแต่คนสวยๆนะคะ อ่ะชิมดูสิคะ ชิมลองชิม
เบาหวานขึ้นสองร้อยค่ะ
ลูกเป็นยังไงลูกลูก อันนี้ลูกมันที่มันร่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันสุกไงคะ
อ๋อ
ต้องคัดเกรด
อร่อยมากใช่ไหม
หวานหวานมากค่ะ
โอ้โห
การันตีความอร่อยแรงมากค่ะ
ลอง
ทำไมไม่ขอแถมค่ะ แถมอยู่อันนี้โลสามแล้วนี่ โลสองโลสาม อืมหวานค่ะตัวละร้อย
อันนี้โลละร้อย
ตัวละร้อยค่ะ เขาบอกให้เอา
อย่างหวานฉ่ำเลยนะคะ
เข้าฟิตไว้ค่ะ จะเป็นเหมือนไอติมนะไอติมค่ะ
อ๋อเดี๋ยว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 เข้าไป อันนี้โลเท่าไหร่บุคะ
สี่ร้อยค่ะ
โลสี่ร้อยอันนี้โลสี่ร้อยด้วยค่ะ
จ้า
นะคะอันนี้โลละ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ อะไรนะคะ
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋ออันนี้โลละร้อยนะคะ
อันนี้โลละร้อยไปใส่ฟิตนะคะ
อันนี้เรา
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ลูกสวยๆโลเท่าไหร่คะ โลเท่าไหร่คะฮะ อันนี้โลสี่ร้อยค่ะโลสี่ร้อย อันนี้คัด พิเศษ นี่สองร้อยห้าสิบ ค่ะอย่างสวยเลยนะคะ หน้าหน้าอันนี้แม่นหยังค่ะ อันดำๆเพิ่นเอาไว้ถ่ายเฮ็ดอีหยัง
ท่านกินแห้งค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้อบ อันนี้อบแห้งแล้วแม่นบ่ค่ะ
ยังว่าท่านแห้ง
อ๋อ ยังไม่แห้งเอามาตากมันบ่มันจะเป็นสีนี้เลยบ่คะ
เป็นสีนี้ค่ะ เป็นการกินแห้ง
อ๋อ จากสีเหลืองจะเป็นสีดำ อ๋อ สีม่วง
สีม่วง
อันนี้เป็นจาก
เหลืองม่วงแดงดำ
สีเหลืองม่วงแดงดำ พันพันอย่างคะนี่
อาชว่า
อัชวา พันอัชวา อ๋อ จะอบแห้งค่ะ อันนี้ตากไว้ อ๋อ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ก็เลยเอาออกตาก ชิมได้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ ซิมได้พะนะเพิ่นว่าซิมได้ ซิมก่อน พันอัชวา พันอัชวา สีม่วงแดง
แล้วจะแห้งมันจะเป็นสีดำ
ค่ะ แล้วบัดนี้ก็เอาต้องเอาไปใส่ในกระปุกแม่นบ่ค่ะ ปุกขายบ่ค่ะ
ว่าก็บ่ได้ใส่กระปุกลูกค้าก็ขอซื้อ
อ๋อ โลเท่าใดคะเวลาขายนี่
ตอนนี้ขายอยู่สองร้อยค่ะ
อ๋อ มันต่างกันกับหมูเหลืองจั่งใดคะ
อ่าหมูเหลืองกินสดค่ะ
อันนี้กินกินแห้งโลสองร้อย อืม ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์กินแห้งของ
อันนี้เป็นพันธุ์กินแห้งของ
ของสวนเอง
ของสวนค่ะ กินแห้งนะคะ ไม่ใช่กินสดนะคะ พันธุ์อาชวา ถ้าถ้ามันดิบมันจะฝาด อ๋อ ถ้าดิบมันจะฝาด ถ้าสุกมันจะหวานนะคะ พันธุ์อาชวา แดงสีแดงม่วงค่ะ อันนี้เป็นบริเวณทางเดินชมสวนอินทผลัมทุ่งทองคำนะคะ อืม อันนี้เพิ่นทันได้เปิดแต่นี่เพิ่นห่อไว้ อืม ยังห่อไว้อยู่นะคะ
ยางลงไปตำๆของ
อืม เมื่อกี้เพิ่นให้ซิม อันสีม่วงๆตากอยู่น่ะ โอ้โห นี่นะคะ <coughs> โอ้โห มีแต่ลูกสวยๆเลย <coughs> สวนอินทผลัมทุ่งทองคำ บ้านหนองอ่าง ตำบลกำแพง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาเที่ยวชมได้แล้วค่ะ เปิดตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพิ่นเปิดตั้งแต่วันที่เจ็ดแม่นบ่ค่ะ แต่บ่แต่ว่าเป็นทางการ อ๋อ แต่บ่เปิดเป็นทางการ โอ้ มีแต่ลูกลูกโตๆเลยค่ะ โอ้ สวน อันนี้บริเวณเสี้ยวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่หมดนะคะ เสี้ยวหนึ่งของสวนอินทผลัม สวนทุ่งทองคำนะคะ เสี้ยวหนึ่ง อันนี้ด้านข้างๆเองค่ะ เหลืออีกตั้งเยอะ เพิ่นมีจักต้นค่ะ ประมาณจักต้นอยู่นี่ค่ะ ห้าหกพันต้น เป็นพันเดียวหรือหลายพันคะหลายชั้น
เดียวที่เป็นหน่วยกินดิบ
อ๋อ เป็นพันพันเขาเอิ้นพันหยังคะ
บาฮีค่ะ
พันบาฮี อ๋อ นี่ พันพันกินดิบสีเหลือง ค่ะ เมื่อกี้ได้ซิมน้ำเพิ่นเป็นสีม่วงๆ เพิ่นพันอาชวาหยังกิน
อาชว่า
กิน กิน กินแห้ง
แห่งจากขั้นกินแห่ง
ค่ะ แต่ซิมน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นเอาให้ซิมอยู่ค่ะ เพิ่นตากไว้เมื่อกี้ เพิ่นขายโลละสองร้อยมานะคะ ยังไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่เปิดเป็นทางการ
ได้กันมาเจ๊ยายกอไทยกันมายายกอ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
หอคอยอ่ะ
หอคอยใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปที่หอคอยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดู
อยู่ใกล้ๆบ้าน
อยู่ใกล้ๆบ้านยายกอ ท่านผู้ชมดูก็แล้วกัน กว้างใหญ่ขนาดไหน กว้างใหญ่ขนาดไหนคะ อันนี้สามร้อยหกสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ ดูจากยายกอถ่ายก็รู้ว่าขนาดไหน ใหญ่ขนาดไหน กว้างขนาดไหน กว้างใหญ่ไพศาล เชิญทุกคนมาท่องเที่ยวนะคะ
มาของมา คนจนหูสึกว่ามันติด
อืม
แต่ว่ามันหนูเฮ็ดแล้ว
กว่าสิผสมพันธุ์ได้
มันหนูเฮ็ดแล้วก็สิฮู้ว่ามันซ้ำนี่มัน
อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ ยังดูลูก
เอาเกสรตัวผู้ไปผสมกับแป้งจีน
ยังสวย พันบาฮีนะคะ
มาฉีดใส่
พันกินดิบ พันกินสุกค่ะ พันกินสุก พันบาฮี ที่สวนนี้ปลูกพันบาฮีนะคะ อันนี้คือกันแมลง แมลงวันทองมาเจาะมาชัยไม่ให้เป็น เป็นแมงท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นที่ทางสวนทุ่งทองคำห่อไว้ อันนี้จะเอาไปคิดว่าจะเอาไปตัดออกไปไว้ขายนะคะ อันนี้คือหน่อ หน่อ หน่อแล้วก็ห่อไว้แล้วก็เอาตัดออกแซะออกเอาไปขายเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวยายกอจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนี่นะ ตรงนี้ที่ขายหน่อนะคะ หน่ออินทผลัมนะคะ สาวๆกำลังเดินไปนะคะ
เราจะมาดูกันนะคะว่าหน่อ
อ่ะแนะนำหน่อยตุ๊กตา
ลำที่เราไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตามาอะไรเนี่ย
พร้อมค่ะ
ตุ๊กตามาอะไร ไหมมาอะไรนี่พามา
วันนี้จะมา survey ราคาของอินทผลัมที่โดนแซะออกมาจากต้นใหญ่นะคะ
เขาเรียกหน่อเหรอ
อันนี้หน่อค่ะไม่เหมือน
หน่อค่ะ
อ๋อมา
หน่อไม้นะคะ
อ๋อ มาสอบถามราคา
ใช่เผื่อเป็นแนวทาง
เราจะมาสอบถามราคา
เอ่อเผื่อจะเอาไปปลูกที่บ้าน
เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ
อ่ะ
คือผมจะโปะหน้าดินคือผมจะโปะหน้าดินจะไม่ให้ดินจะไม่ให้ปุ๋ยในห้อง
ต้องผสมอะไร อ๋อโปะเฉยๆโปะหน้าดิน
นะครับโปะเฉย
อ๋อข้างในเป็นปุ๋ย
เฉยอ๋อแสดงว่าข้างในเป็นปุ๋ยที่ดินที่ปรุง
เป็น
ครับชุดนี้ครับถ้าเป็นหน่อชุดนี้ก็คือต้องใช้ดินปลูกที่สามกระสอบครับ
แล้ว สามกระสอบถึงจะปลูกหน่อใหญ่ขนาดนี้ได้
ใช่ครับผม
หนอหนอใหญ่นี่ราคาเท่าไหร่คะ
แล้วราคาหน่อใหญ่
หน่อใหญ่ชุดนี้ก็คือจะเป็นพันโคนิซี่ก็อยู่ที่เจ็ดพันบาท
พันอะไรนะ
โคไนซี่ครับ
โคนในที่
โคไนซี่ต้นเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ใช่ครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพันบาทนะคะ
ครับไม่เป็นไรจ้ะ
อ่ะ
อันนั้นยังไม่มีเม็ดหรอคะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเยื่อของบาฮีสีเหลืองนะครับ
อันนี้เนื้อเยื่อบาฮีส
ต้นที่ราคาที่สี่พันบาทครับผม
อ๋อ
อันนี้ต้นเท่าไหร่นะคะ
นี่สี่พัน
สี่พันบาทครับจะเป็น
โห
สี่
อันนี้เจ็ดพันอันนี้สี่พันอ่าตอนนี้เจ็ดพันอันนี้พร้อมปีกี่ปีคะจะได้ลูก
อันนี้เจ็ดพันโคไนซี่ อ่ะ
จะ
ออกลูก
สี่
มีบาง
ค่ะ
พัน
เนี่ยครับเขาจะออกมาแล้ว
เจ็ดพันสีแดง
เขาจะบอกมาแล้ว ว่าเขาสามารถที่
จะออก
ต้นหน่อชุดนี้ก็คือ
กี่ปีไหมได้สองต้นโอ้ได้สองเลยมาแต่
ถ้าลงปลูกปีนี้ก็สามารถที่จะเห็นผลได้ปีหน้าเลย
อ๋ออันนี้ปีเดียว
ชุดหน่อชุดนี้ครับ
ปีเดียว
ใช่ครับผม ตัวนี้ตัวนี้การไม่แพง
อันนี้อันนี้ถ้าซื้อไปต้นเดียวมีสิทธิ์ที่จะมีลูกออกผล
ต้นเดียว
มีครับผมมีครับผม
ไหมคะ ต้องผสมอะไรต่ออีกไหม
ต้องผสมต้องมาซื้อ
ก็ถ้าผสมเกสรผสมเกสรก็คือผสมให้เขาลูกดกลูกติดเยอะๆอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเราไม่ผสมเขาก็ติดเหมือนกันนะครับ
มันน้อย
แต่อาจจะไม่เยอะ
อ๋อ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่ไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ
น้อยนิดเดียวเอง นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เสียหายไม่หล่นเท่าไหร่ครับ
หอมจังแสดงว่าอันนั้นเป็นบาฮี อันนี้เป็น
ชุดนี้เป็นโคเนซี่โคเนซี่แต่ข้างในจะเป็นบาฮีครับผม
โคไนซี่ โคไนซี่กับบาฮี
อ๋อ
ครับเชิญด้านนี้
โคไนซี่
นะที่เป็นเนื้อเยื่อนะ
นี่ครับผมชุดนี้จะเป็นบาฮีสีเหลืองที่ทานกัน
อันนี้โคไนซี่นี่ เวลาออกลูกมาสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงครับผม
แต่อันนี้บาฮี
สีแดง
บาฮีเป็นบาฮีสีเหลืองครับ
อันนี้บาฮี
อันนี้บาฮีสีเหลือง
บาฮีที่เราซื้อกัน
ใช่ครับผม
ต้นเท่าไหร่นะคะนี่
เจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพันเหมือนกันกับอ๋อ
ใช่ครับผม ถ้าปลูกปีนี้ก็สามารถที่จะเห็นผลในปีหน้าเลยนะฮะ
อ๋อ ปลูกปีนี้ ปีหน้าเห็นผล
ใช่ครับผม
ต้นราคาเดียวกันเจ็ดพัน
ใช่ครับผม
สีเหลืองกับสีแดง บาฮีสีเหลือง โคไนซี่สีแดง
ถ้าบางต้นเนี่ยเขาจะมีหน่อมาด้วยนะ
อ๋อ
ถ้าหน่อตัวนี้คือไม่ต้องตัดทิ้งครับถ้าเขาสมมติว่าเขาโตขึ้นมาหน่อใหญ่เนี้ยเราก็สามารถที่จะแยกออกมาปลูกได้ก็คือเขาก็จะเป็นตัวเมียเหมือนกันพร้อมที่จะออกผลออกลูกเหมือนกัน
โอเค อ๋อ อยู่นี่ตัวเมียหมดไหมคะ
ใช่ครับผมอยู่ในเรียงคำนี้จะอยู่เป็นตัวเมียทั้งหมด
โอเคค่ะ
จะมีใช่ครับผม
อันนี้ต้นเท่าไหร่คะเมล็ดเนี่ย
เมล็ดจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับเป็น
ห้าร้อยบาท อันนี้ปลูกจากเมล็ด พันธุ์อะไรคะเนี่ย
ครับผม
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ตัวนี้จะมีหลายสายพันธุ์อย่างอย่างชุดนี้ก็คือพันธุ์ จี ทู ครับ
จี ทู สีอะไรคะ
สีแดงครับผมสีแดงลูกจะใหญ่นะฮะ
อ๋อจีทู
ลูกจะใหญ่สีแดงใช่ครับผมกินสดเหมือนกัน
กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ราคาพันห้าร้อยบาทครับ
พันห้า
ครับผมตัวนี้พันห้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ของบาฮีแดงนะครับ
บาฮีแดง
ตัวนี้ก็สายพันธุ์ของฮารัวนะครับ แล้วก็โจซี่นะครับ
ราคาเท่ากันไหมคะราคา
ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ
ห้าร้อยเหรอ
ชุดนี้ก็คือจะอยู่ที่ห้าร้อยอยู่ที่อาคุณภาพของต้นนะครับว่า
อ๋อ อ๋อต้น
ต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะแล้วแต่คุณภาพ
ถ้าต้นใหญ่ก็ราคาอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างสายพันธุ์ทีทูก็จะมีราคาที่พันห้าร้อยพันหนึ่งแล้วก็เจ็ดร้อยบาท
อันนี้พันห้า
ใช่ครับผม
เจ็ดร้อย
ครับผมพร้อมปลูกนะครับ
พร้อมปลูก
พันห้า
ปลูกเรียบร้อย
เลย กี่ทูค่ะ
พันห้านี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ครับผมชุดนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นตัว
ยังไม่ทราบพันธุ์โอ้ยังไม่ทราบ
แสดงว่าถ้าอยากให้แน่นอนก็คือต้อง
เพศ
ต้องฝั่งนั้นเจ็ดพัน
ซื้อเจ็ดพันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้ยังไม่ทราบเพศอันนี้ปลูกจากเมล็ด
อันนี้ต้นกี่ปีคะ
ตัวนี้ก็ผมขออนุญาตครับ คือผมมาเลี้ยงตั้งแต่ต้นยาวขนาดนี้
อ๋อ
อ๋อเลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงมาเรื่อย
ก็ครับผมก็
ค่ะ
ๆกี่ปีแล้วคะได้กี่ปี
ก็อยู่ประมาณปีปีเศษๆครับปี
อ่า
แสดงว่า
เศษๆเริ่มได้ครับ
หนูพอปีซื้อได้เท่านี้ ถูกแล้ว
อันนี้จากเมล็ดนะคะ
ต้นขนาดนี้ก็ต้น
ว่ามันโตขึ้นมาแล้วมันจะ
ใช่ครับผม เขาจะออกมาเองครับ
เออมันจะ
พอพอ
เอง
เขาจะออกช่อมาเขา
โตขึ้นมามันจะออกช่อ
ใช่
จะออกช่อมานะครับ
มา แสดงว่าถ้าซื้ออย่างนี้ไปต้องซื้อหลายๆต้น
ก็ช่อนี้ใช่
ครับผม ถ้าเป็นช่อออกมาช่อออกมา ถ้าสมมติว่าเป็นเรียงขึ้นมายาวนี้ก็
แต่เราก็เผื่อเราเลือกเลือกผิดเป็นตัวผู้
จะเป็นตัวเมีย แต่ถ้าเออถ้าเกิดว่าเขาถอดออกมาก็เป็นพุ่มสักหน่อยนึงแล้วก็ยาวไปก็จะเป็นตัวผู้
นี่
โอเคนะคะ
เกสรเนี่ยเกสรนี้ก็ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ ไม่เสียหายเลย เกสรตัวผู้นี่สามารถถ้านำตากแห้งได้คุณภาพแล้วก็สามารถที่จะมาจำหน่ายได้คือราคาที่สี่หมื่นห้าพันหรือสามหมื่นห้าพันประมาณนี้กิโลหนึ่ง
อืม
เกสร
ค่ะ
เกสรใช่ครับผม
ตัวผู้เนี่ยนะ
เพื่อเอาไปผสมกับต้นตัวเมียไง
ใช่ครับผม
อ๋อเขาเขาผสมกันแบบไหนคะ
เวลามันออกดอก เขามีวิธีอยู่ในยูทูบ
ก็มีมีขั้นตอนครับผมมีขั้นตอนการผสมครับ
อ๋อดูในยูทูบ
<laughs> มีอยู่ มีอยู่
ครับผม
แสดงว่าในส่วนนี้ก็ต้องขายเกสรตัวผู้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีครับผม
ใช่
เป็นอาหารถ้าเป็น
อันนี้ อันนี้อะไรนะคะ
ถ้าเป็นเขาก็จะออกสีโอรสครับ
อัมเอสดาฮาน ออกสีโอรส
สีโอรสครับผมชุดนี้ครับผม
อันนี้ปลูกจากเมล็ดไหมคะ
เมล็ดครับผม
โอเค
ครับผมชุดนี้
ต้นเท่าไหร่หรอคะนี่ประมาณนี้
ตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับผม
เจ็ดร้อยบาท
ครับผม ก็แล้วแต่ไซส์
ซื้อ ซื้อกระเอิญยากหนักเนาะ
ครับ
<laughs> หลงแล้วล่ะจะว่าซื้ออหย่างเนี่ย
เขาก็บอกว่าอินทผลัมอย่างเดียว
ต้นแรกอะไรนะ
<laughs> ถ้าซื้อกระจำยากมาตาขอบคุณพี่
ถือถือถือเป็นความรู้ค่ะ
ที่ที่ให้ความรู้
ผมก็อาจจะพูด
เผื่อจะได้มีแรงจูงใจในการเสียเงินเจ็ดพันบาท
ระวังลื่นนะครับเหยียบได้ครับเหยียบข้างบนเลยครับ ตัวนี้ก็สายพันธุ์ของบาฮีเหลืองเหมือนกันครับต้นเจ็ดพันเหมือนกัน
อันนี้บาฮี เจ็ดพันบาฮีเหลือง
ใช่ครับผมเจ็ดพันเหมือนกันครับ
อันนี้บาฮีเหลือง
ถ้ามีเงินหมื่นก็ซื้อได้แค่ต้นเดียว
ต้นนี้ก็คือสายพันธุ์บาฮีเหลือง
<laughs>
สองต้นหนึ่ง
เป็นเนื้อเยื่อครับผม
อันนี้เนื้อเยื่อบาฮีเหลือง
เนื้อเยื่อของบาฮีเหลืองครับต้นละสี่พันบาทเหมือนกัน
สี่พันบาทอันนี้สี่พันบาท
ครับผม
บาฮีเหลือง
ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ออสการ์ครับ
อะไรนะคะ
ออสการ์ครับตัวนี้จะเป็นพันธุ์ออสการ์ต้นไซส์ขนาดนี้ก็อยู่ที่ต้นละหมื่นห้าพันบาทครับก็หมื่นแปดพันบาทครับ
อัส ค่ะ หมื่นแปด
หมื่นแปดพันบาทแล้วก็หมื่นหกพันหมื่นห้าพันครับ
ค่ะ
หมื่นสามพันห้าครับต่ำสุดครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ ตามตามไซส์เนาะ
ก็แล้วแต่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ ก็พร้อมปลูกครับ พร้อมปลูกสวยเลยครับต้นกำลังสวยพอดีเลย
โอเค โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับผม
ขอบคุณที่ให้ความรู้โลละสองร้อยนะคะ ซื้อของถูกค่ะแต่ถือว่าอร่อยที่สุดค่ะ ยังอร่อยนะคะ
ภาพดีค่ะ
คุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สำหรับวันนี้ยายกอก็ พามาชมสวนทุ่งทองคำ แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามยายกอชาแนลด้วยนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามช่องยายกอชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ